สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะนี่คือคลิปดูดวงประจำปี 2564 ค่ะหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 1 ปีได้นะคะตอนนี้กลับมาทำช่องแล้วแต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดูดวงนะคะ ก็ถ้าหากว่าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ อย่างที่ได้ย้ำกันทุกครั้งในทุกคลิปนะคะว่าเป็นการดูดวงแบบทั่วไปเท่านั้นนะคะจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีตุลนะคะประจำปี 2564 ถ้าหากว่าปีนี้เนี่ยจะต้องให้คำจำกัดความคุณได้หนึ่งคำขอเป็นคำว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ราศีตุลต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากแล้วปีนี้เนี่ยอะไรต่างๆที่คุณได้เคยพยายามก่อร่างสร้างมาอะไรที่คุณได้เคยวางแผนมาในปีที่มันผ่านมาปีนี้จะเป็นปีที่มันเริ่มจะ ออกดอกออกผลเริ่มจะเห็นผลของมันคุณเริ่มจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือว่าความสุขที่ได้จากสิ่งที่คุณทำมาในปีนี้นะคะ อุปสรรคมันมีบ้างแหละในปีนี้แต่ว่าคุณจะเป็นประเภทที่เหมือนบัวที่พ้นน้ำแล้วค่ะบัวที่มันลอยขึ้นมาบนน้ำแล้วไม่ว่าทำไงคุณก็จะไม่มีวันจมนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละเรื่องนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง เรื่องงานก่อนเลยเนาะเรื่องงานเนี่ยปีนี้หลายๆคนนะคะก็ยังคงต้องทำงานหนักเช่นเดิมต้องบอกเลยว่าราศีตุลเป็นราศีที่ คิดจะทำอะไรแล้วจะมักจะทำให้สุดให้ตลอดรอดฝั่งเพราะคุณที่เป็นคนที่เน้นผลลัพธ์เน้นผลสัมฤทธิ์ ทำยังไงก็ได้ที่มันจะได้ผลลัพธ์ที่มันจะได้เป้าหมายตามที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยจะต้อง ยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับสิ่งที่คุณทำอยู่งานที่คุณทำอยู่เพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายนะคะปีนี้ก็เลยยังต้องเหนื่อยกับการทำงานอยู่หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการทำงานนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับ การให้ความรู้งานที่เกี่ยวกับการบริหารนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นนะคะหรือว่า ถ้าเป็นงานด้านค้าขายปีนี้ก็จะดีเช่นกันค่ะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือความเหนื่อยของคุณแต่คุณจะไม่ได้เหนื่อยแบบเสียเปล่านะคะปีนี้จะเป็นปีที่ แม้ว่าคุณจะ ต้อง ลงแรงลงกายอุทิศทั้งเวลาทั้งร่างกายทั้งความเหน็ดเหนื่อยของคุณเนี่ยไปกับงานนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ ผลประโยชน์ผล ความสุขที่คุณเก็บเกี่ยวมานะคะคุณจะได้มาในปีนี้เป็น The Empress The Empress คือจักรพรรดินีค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่ทำไปมันจะสูญเปล่านะคะเพราะว่าเป้าหมายของคุณจะมาเยือนแน่นอนหลายๆคนนะคะ อาจจะยังมีเกณฑ์ที่จะต้องรับภาระของคนอื่น ภาระในเรื่องงาน เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนที่คนอื่นพึ่งพาอยู่ตลอด แต่ก็เพราะการเป็นคนเก่งในหลายๆครั้ง ในบางครั้งมันก็ทำให้คุณต้องเสียเปรียบคนอื่น เพราะคุณจะต้องคอยไปล้างไปเช็ดงานที่คนอื่นเขาทำไม่ดีอ่ะ มันก็ เพิ่มภาระและทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มไปอีกระดับหนึ่ง ก็ยังไงอยากจะให้ แบ่งเวลาจัดสมดุลชีวิตให้ดีๆหน่อยนะคะ ราศีตุล ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับอะไรมาเป็นของตัวเองซะทั้งหมดนะคะ คุณเป็นพวก perfectionist อะเป็นพวกคนสมบูรณ์แบบอะอยากจะให้ลองปล่อยๆบ้างนะคะ ทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์เสมอไปเนาะ แต่ว่าในภาพรวมนะคะ การงานค่อนข้างดีค่ะ ใครที่มีเกณฑ์อยากเปลี่ยนงานในปีนี้ยังไม่ค่อยมี เกณฑ์ที่เหมาะสำหรับการเปลี่ยนงานเท่าไหร่นะคะ งานด้านค้าขายจะค่อนข้างดี งานด้านเกษตรดีค่ะ แล้วก็งานของ การให้ความรู้นะคะ ครูบาอาจารย์หรือว่าเป็น ติวเตอร์ออนไลน์ เป็นผู้ให้ความรู้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะค่อนข้างเด่นในปีนี้ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินราศีตุลจะบอกว่าคุณเป็นราศีที่การเงินเด่นมากๆในบรรดาทุกราศีนะ ปีนี้เป็นปีที่อย่างที่บอกอะค่ะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมาทุกอย่างกับการทำงาน ปีนี้เนี่ย มันจะเห็นผลแล้ว ทำงานหนักมากเพื่อที่จะให้ได้เงินมาก แล้วมันก็จะได้ คุณจะเห็นเป็นตัวเงินที่คุณรู้สึกว่า หายเหนื่อยเว้ย ที่ทำมาตั้งนานเนี่ย หายเหนื่อยละ คุณได้ Ten of Pentacles นะคะ The Sun Queen of Pentacles เป็นไพ่ด้านการเงินไพ่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ 10 เหรียญ ราชินีเหรียญ จะเรียกว่าเป็นทั้งเงินก้อนที่คุณได้มา บางคนอาจจะได้จากเงินจากมรดกก็ได้ แต่ว่ามองดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเงินที่มาจากการทำงานมากกว่า แล้วก็เป็นเงินที่มาจากการเก็บหอมรอมริบ จากการเก็บผลประโยชน์จากตรงนั้นตรงนี้ โดยเฉพาะคนที่เล่นหุ้น คนที่ ลงทุนไปกับกองทุนนะคะ จะได้ผลประโยชน์ที่สวยงามมากเลยแหละในปีนี้ แล้วก็นี่คือ The Sun ค่ะ The Sun คือไพ่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ที่สว่างสดใสรุ่งโรจน์นะคะ เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่ด้านการเงินของคุณ ปังอะ ปังสุดอะไรสุดหยุดไม่อยู่ และอย่างที่บอกค่ะ เป็นเงินที่มาจากการงานนะคะ หลายๆคนมีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ หรือว่าน่าจะเริ่มมาตั้งแต่ปี 63 ที่ผ่านมาละ แต่ปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันนะคะ แล้วนอกจากธุรกิจที่ทำมาอยู่แล้วนะคะ หลายๆคนมองหาช่องทางอยู่เรื่อยๆอ่ะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอ่ะ แล้วก็จะเจอโอกาส เจอไอเดียใหม่ๆ ที่ทำให้คุณ มีช่องทางหาเงิน มีไอเดียที่จะหาเงิน มีรายรับเข้ามาหลายๆทางในปีนี้นะคะ เป็นปีที่การเงินถ้าหากคะแนนเต็ม 10 ก็เอาไป 9.5 ละกัน ไม่มีใคร perfect เนาะ เอาไป 9.5 พอ ปังมาก ปังมาก ปังสุดหยุดไม่อยู่แล้วค่ะ ราศีตุล แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยละกันนะคะ แต่ว่าอยากจะเตือนไว้นิดนึง คุณเป็นประเภทที่ คุณเป็นตาช่างอ่ะ คุณมีความโลเลลังเล มีความคิดเยอะ บางคนไม่ค่อยเด็ดขาดในการตัดสินใจ เพราะคุณเป็นพวกใช้ตรรกะ มีเหตุผลเยอะ ในการจะทำนู่นทำนี่ ซึ่งทำให้หลายๆครั้งอ่ะ คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณโลเล อันนั้นก็ดี อันนู้นก็ดี ยังไงดีนะ ปีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า ลองทำใจให้สบาย พยายามอย่าไปคิดลบ พยายามเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันแปลกๆ ทำไมมันต้องอย่างนี้ ทำไมมันขัดใจคาใจอ่ะ อยากจะให้ลองคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นแบบนั้นเพื่อที่จะทำให้คุณ เพื่อที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าคุณยังคิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้ ปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยมันไปตามโฟลว์ คุณจะ มีทางออกมาเองโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปคิดเยอะนะคะ ปีนี้ทำใจตัวเองให้สบาย ทำใจตัวเองให้ว่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง เรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็น3ส่วนคือคนโสด คนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากคนโสดกันก่อนเนาะ คนโสด อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะค่ะ ราศีตุลเป็นพวกที่คิดเยอะ คิดลังเล ชอบมีความคิดแง่ลบโผล่เข้ามาบ่อยๆค่ะ ปีนี้อยากจะให้คุณพยายามคลีนจิตใจตัวเอง คลีนให้มันสบายๆ ไม่ต้องไปคิดเยอะ เพราะคุณเป็นคนคิดไปเองเก่ง คิดเองเก่ง เออเองเก่งอะ ปีนี้คนโสดนะคะ อยากจะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย อยากจะให้คุณทำใจให้สบาย แล้วคุณทำให้ตัวเองดูดี ทำให้ตัวเองมีความสุขในแต่ละวันเท่านั้นก็พอค่ะ พยายามปรับปรุงภาพลักษณ์ให้ เขาเรียกอะไรอะ ให้คุณน่าเข้าหาค่ะ คนที่น่าเข้าหาเนี่ย พื้นฐานจริงๆแล้วมันมาจากการที่ข้างในอะคุณมีความสุขอะค่ะ คุณมีความแฮปปี้จากข้างในแล้วมันแสดงออกมาข้างนอกเองอะค่ะ ปีนี้อยากจะให้คนโสดลอง เน้นไปที่ความ พลังบวก ความแฮปปี้ที่มาจากข้างในอะค่ะ เมื่อคุณทำแบบนั้นได้แล้ว มันจะทำให้คุณ น่าดึงดูด บอกเลยว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้าหาคุณนะคะ ปีนี้จะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะพบรักแบบฟ้าผ่าไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ แต่อันดับแรกคุณจะต้องคลีนจิตใจตัวเองก่อน ไม่ต้องไปคิดว่าฉันยังดีไม่พอ ฉันแบบนี้ดีไหม ฉันสวยหรือยัง ฉันหล่อหรือยัง ไม่ต้องไปคิดค่ะ แค่แฮปปี้ แล้วก็พัฒนาตัวเอง ให้คิดว่าเนี่ยฉันดีที่สุดแล้วในเวอร์ชันของฉันเอง เท่านั้นก็พอนะคะ ปีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ไม่เหงาใจแล้วนะ เพราะว่าอาจจะเจอคนที่เข้ามาโดยกระทันหันก็ได้ โดยช่องทางที่จะเข้ามานะคะ น่าจะเป็นช่องของอาจจะเป็นการพูดคุยในเรื่องการงานนะคะ การติดต่อสื่อสาร หลายๆคนถ้าเกิดมีงานที่เกี่ยวข้องกับการจะต้องไปพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ คุณอาจจะเป็นเซลล์หรือว่าเป็น นักประชาสัมพันธ์ เป็นพิธีกร หรือเป็นอะไรที่ต้องเจอคนเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ คุณอาจจะ ได้เจอคนที่ถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ราศีตุลเนี่ยเป็นพวกที่คิดเยอะเลือกเยอะ เป็นพวกที่คนนั้นก็ไม่ถูกใจ คนนี้ก็ไม่ถูกใจ คือถ้าคุณถูกใจใครแล้ว คุณจะยึดติดอยู่กับคนคนนั้นน่ะ ปีนี้ลองเปิดใจกว้างๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้นแหละ ปล่อยให้ชีวิตมันทำหน้าที่ของมันเองอะค่ะ ปล่อยให้สิ่งที่มันเข้ามา มันเข้ามาได้อะ ไม่ต้องไปบล็อก ไม่ต้องไปกั้น ไม่ต้องไป ปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติ คุณอาจจะแปลกใจกับตัวเองในปีนี้เลยก็ได้นะคะ คนโสด โอเค ทีนี้มาดูคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย เป็นไปได้นะคะว่าคนนั้นของคุณเนี่ยมีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณเองนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกัน ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ซึ่งมีเกณฑ์สูงมากที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณได้ Seven of Swords ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้านะคะ และถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้น ปีนี้ ความจริงอาจจะถูกเปิดเผยนะคะ ไพ่ออกมาชัดเจนมากค่ะเพราะถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้ ปีนี้คุณอาจจะได้รู้ความจริง หรือเขาของคนนั้นของคุณยังไม่รู้ ปีนี้เขาอาจจะได้รู้ความจริง หรือถ้าหากว่ารู้อยู่แล้ว ก็อาจจะเกิดบางอย่างที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยละหองละแหง มีอันต้องจบแหล่ไม่จบแหล่ แต่อยากจะบอกว่าไม่จบค่ะ ยังไม่มีเกณฑ์จะต้องจบกันนะคะ แต่ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์มีแน่นอน ไพ่ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะตอนนี้ คุณอาจจะมีปากเสียงกันได้เป็นระยะระยะ พูดจาไม่เข้าหูกันค่ะ มักจะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสาร ปัญหาเรื่อง คือคุณคิดไปเองอะพอใจมันน้อยแล้วคุณก็รู้สึกว่าอะไรที่เขาทำอะไรที่เขาพูดมันไม่ถูกใจฉันเลยเว้ย เรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ รู้สึกแบบนั้นเนาะ แต่ความสัมพันธ์จะยังไม่ได้จบนะ คุณยังจะทุลักทุเลไปด้วยกัน อีก ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไป แต่ไม่ใช่ในแบบที่ดีสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นะคะสำหรับปีนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ มีความรู้สึกอยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลอยู่แล้วเนาะ ถ้าหากว่าคุณยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ ก็อยากจะให้ระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ พยายามอย่า หาเรื่องกัน พยายามอย่าทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน คืออย่างน้อยผลลัพธ์อะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงหรอก แต่ว่าในระหว่างที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ไม่อยากจะให้มันเกิด toxic มันเกิดพิษ กับสิ่งที่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับใครหรือแบบไหนสถานะแบบไหนอะ คุณภาพของความสัมพันธ์ คุณภาพจิต คุณภาพชีวิต สุขภาพจิตของคุณอะสำคัญที่สุดนะคะ ให้โฟกัสที่สุขภาพจิตตัวเองก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วก็ อาจจะยังไม่ใช่ปีของคุณเท่าไหร่นะคะ ปีนี้ราศีตุลไม่ค่อย lucky in love สักเท่าไหร่นะ คนที่มีคู่แล้ว อาจจะมีปัญหากันขึ้นมาในระหว่างปีนะคะ เป็นปัญหาที่ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ทั้งมีจริงแล้วก็เรื่องของการเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งทำให้คุณจะต้อง มีปากเสียงทะเลาะกันด้วยความเข้าใจผิดการสื่อสารที่ทำให้ ทำร้ายจิตใจกันนะคะ แต่ก็ยังไม่มีเกณฑ์ได้จบกันอีกเหมือนกัน คุณอยู่กันด้วยความศรัทธา คุณมีความหวังว่า สุดท้ายมันจะดี สุดท้ายคุณจะผ่านไปได้ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ อดทนนะคะ ราศีตุล คุณอดทนและคุณ บางส่วนน่ะ คุณต้องการเอาชนะ คุณต้องการที่จะทำให้ ผ่านอุปสรรคไปได้เพื่อที่คุณจะชนะให้ได้อะไรแบบนี้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแม้จะมีปัญหาคุณก็จะไม่จบกัน คิดว่าปัญหาอาจจะมาจากบุคคลที่3ค่ะ บางคนอาจจะมีคนเก่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกผูกพัน ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่3ที่เป็นมือที่3จริงๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิด เช่นเพื่อนสนิทของเขา หรือเพื่อนสนิทของเราที่มันทำให้ เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ แต่เกณฑ์ของการมีรักสามเศร้าก็เป็นไปได้สูงนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะคบซ้อนอยู่ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเรื่องราวสลับกันค่ะ คบซ้อนอยู่แล้ววนเวียนไปมาในสองความสัมพันธ์ ไม่สามารถเลือกได้ค่ะ ไม่สามารถตัดสินใจได้นี่ก็คุณสมบัติ ของราศีตุลเลยตัดสินใจไม่ได้สักที ไม่เลือกสักที ชั่งใจอยู่นั่นน่ะจะไปทางไหนดีซ้ายทีขวาที คิดไม่ออกตัดสินใจไม่ได้ มันทำให้ ระหว่างทาง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเกิด toxic อ่ะ มันเป็นพิษของความสัมพันธ์อ่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ราศีตุล แต่บางคนน่ะก็มีเกณฑ์ที่จะได้จบนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะอยากตัดสินใจที่จะ move on แล้ว แต่จะทำได้ไหมก็อีกเรื่อง บางทีคุณตัดสินใจว่าจะไปแล้ว แต่สุดท้ายคุณทำไม่ได้ เพราะคุณก็ลังเลอยู่นั่นน่ะ ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมจะจบนะคะ ปีนี้สิ่งที่ต้องพึ่งเลยก็คือความศรัทธา ความเชื่อมั่น ถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้อง เอาชนะ ปัญหานี้ให้ได้ หรือว่า คุณมั่นใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละมันคือสิ่งที่ใช่แล้วฉันไม่ยอมปล่อยมือแน่ๆ ก็ขอให้มีความเชื่อมั่น ความศรัทธากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มากๆนะคะ อดทน อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพจิตตัวเองเนาะ ไม่ lucky love ไม่เป็นไรนะ มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะคะ ไม่อยากให้เอาไปคิดหรือเครียดแล้วไปทะเลาะกันนะคะ แต่ว่ารู้ไว้เป็น guideline เพื่อที่คุณจะได้วางแผนรับมือว่าโอเค ปัญหาหลักๆน่าจะมาจาก การสื่อสารที่อาจจะทำให้เข้าใจผิด เพราะฉะนั้น ระมัดระวังคำพูดระมัดระวังการแสดงออกกันให้ดีๆนะคะ ราศีตุลเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยปังสุดๆเลยราศีตุลราศีอื่นนี่อาจจะสู้คุณไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเรื่องรักเรื่องความสัมพันธ์ก็ ประคับประคองกันไปให้ดีนะคะ ระวังการสื่อสาร โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ